ดูออกไหมครับ มี2คนเป็นฝาแฝด
ครับดูออกครับ
คนทางซ้ายโตกว่านะครับ ขนาดประมาณ2เซนติเมตรกว่าๆครับ
เอ้าหมอแล้วทำไมอีกคนตัวเล็กกว่าครับเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเรื่องปกติครับ ถึงแม้จะเป็นฝาแฝดแต่ขนาดก็อาจจะไม่เท่ากันได้
อ๋อ หมอแล้วอย่างนี้อวัยวะพวกตาหูจมูกปากอะไรเงี้ยครบใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับแต่เท่าที่บอกได้ตอนนี้ก็คือลูกของคุณแข็งแรงดีครับ
นี่คุณได้ยินใช่ไหมว่า หมอบอกว่าพวกเขาแข็งแรงดี ทำไมคุณไม่ดีใจเลยอะ ดีใจอะ
ใจ พอรู้ว่าคุณจะไป ฉันก็มาคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมด ฉันยังเหลือโอกาสสุดท้าย แต่ฉันก็คงเสียดายถ้าฉันทิ้งโอกาสนี้ไป ฉันรู้ว่าพูดอะไรไป ก็คงไม่มีประโยชน์ แต่ก็รู้ว่าคุณคงไม่สัญญาอะไรกับฉัน แต่ฉันจะรอ รอคุณกลับมาสวมสร้อยเส้นนี้ให้ฉันอีกครั้ง โชคดีนะคะการ
เต้าหู้ไปแล้ว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วิ่งมาแล้ว
พี่จุ๊บแจงพาผมไปดูตัวจริงที่สวนสัตว์ได้ไหมครับ
ไว้วันหลังแล้วกันนะ
สัญญานะ
สัญญา ไปดูยีราฟตัวเป็นๆเล
ยิ่ง
อะไร
ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อไม่ใช่เหรอโอ๊ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย ยีราฟยีราฟโอ้โอ้ยีราฟยีราฟ
น่ารักไหม
น่ารักมากเลย
ถ้ารู้ว่านายชอบยีราฟขนาดนี้ฉันพานายมาซาฟารีเวิลด์ตั้งนานแล้ว
ผมก็ชอบยีราฟนะ แต่ที่ผมมีความสุขอะ เพราะว่าคุณไม่รู้เรื่องนี้ต่างหาก
นายจำได้เหรอ
ผมก็เกือบลืมไปแล้วนะ ขนาดร้านขายตุ๊กตาผมยังจำเป็นสวนสัตว์เลย แต่พอคุณพูดขึ้นมา ผมก็จำได้ละ17 ปีผ่านไป ตอนนี้ผมได้มาสวนสัตว์จริงๆแล้ว
ฉันรักนาย